พลิกชะตาชายาสยบแค้นตอนที่ 31 ตัวประกันของจวนโห สายตาของฮองเฮามองไปยังมือหลี่ซื่อที่ซ่อนเอาไว้ด้านหลังแล้วสั่งนางกำนันประจำตัว จางโมโม่ไปตรวจดูมือของพวกนางสองคนทีสิ นางมิได้ลำเอียงเข้าข้างฝ่ายใดจึงให้จางโมโม่ไปตรวจสอบทั้งสองคน อันหลิงเกอยื่นมือออกมาอย่างมิร้อนรนอันใดเพื่อให้จางโมโม่ตรวจสอบฝ่ามือ แต่หลี่ซื่อกลับตื่นตระหนกนางส่งสายตาขอความช่วยเหลือไปยังหลี่กุ้ยเฟยแต่กลับได้รับเพียงสายตาปลอบโยนจากอีกฝ่ายกลับมาเท่านั้น เมื่อเห็นจางโมโม่ตรวจสอบมือของอันหลิงเกอเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังเดินมาทางหลี่ซื่อจึงทำได้เพียงกัดฟันแล้วยื่นมือออกไป จางโมโม่ตรวจสอบอย่างระมัดระวังแม้ว่าผู้สูงวัยนั้นสายตาจะสั้นแต่สายตาของนางยังคงเฉียบคมดังเดิม สายตาของนางไล่สำรวจมือของหลี่ซื่ออย่างละเอียดทั่วทั้งมือแล้วก็นิ่งไปจนหลี่ซื่อเริ่มหวาดหวั่นขณะมองตามสายตาของจางโมโม่ก็ไปหยุดอยู่ที่รอยสีม่วงจางๆตรงง่ามมือระหว่างนิ้วโป้งและนิ้วชี้ เรียนฮองเฮาเพกฝ่ามือของคุณหนูอันสะอาดดีเจ้ากะแต่ตรงง่ามมือของหลี่ซื่อนั้นมีรอยสีม่วงขนาดเล็กติดอยู่เพคะ รอยสีม่วงขนาดเล็กเพียงเท่านั้นหากอันหลิงเกอมิพูดขึ้นมาหลี่ซื่อเองก็มิทันสังเกตเห็น เมื่อได้ฟังเยี่ยงนั้นแล้วเพียงพริบตาเดียวสายตาของฮองเฮาก็แปรเปลี่ยนเป็นดุดันขึ้น หลี่ซื่อตอนนี้หลักฐานชัดเจนแล้ว เจ้ามีสิ่งใดจะกล่าวอีกหรือไม่ เมื่อหลี่ซื่อถูกสายตาหน้าเกรงขามนั้นจ้องมองถึงกับตกตะลึงงันไปจนก้าวถอยหลังโดยมิรู้ตัวริมฝีปากสั่นระริกกล่าวอันใดมิออก เมื่อหลี่กุ้ยเฟยที่อยู่ด้านข้างเห็นเช่นนั้นก็รีบช่วยนางแก้ตัวในทันทีฮองเฮาได้โปรดอย่างทรงกริ้วไปเลยเพคะที่ฝ่ามือของพี่หญิงมีสีม่วงอาจเป็นเพราะเปื้อนตอนที่ช่วยหม่อมฉันเลือกชุดก็เป็นได้เพคะ มาถึงตอนนี้นางมิสนใจที่จะแซงทำตัวอ่อนแออีกแล้วกล่าววาจาออกมาได้อย่างคล่องแคล่ว เสื้อคลุมตัวนี้พี่หญิงเป็นคนสวมให้หม่อมฉันอาจจะเปื้อนตอนนั้นก็ได้เพคะ เมื่อได้ฟังหลี่กุ้ยเฟยแก้ต่างให้กับหลี่ซื่อแล้วนั้นอันหลิงเกอก็ยกยิ้มอย่างมีเลสไนออกมาพร้อมกล่าวแย้งออกไปในทันที ภายในตำหนักของหลี่กุ้ยเฟยอบอุ่นเช่นนี้หาใช่สถานที่ที่เต็มไปด้วยไอน้ำนี่เพคะ ประโยคนี้ของอันหลิงเกอหมายความว่ามีเพียงที่ทะเลสาบหมิงซินเท่านั้นที่ชุดสีม่วงเข้มถึงจะเกิดการตกสีได้บนมือของหลี่ซื่อถึงปรากฏร่องรอยสีม่วงขึ้นมา เมื่อเห็นท่าทีของสองพี่น้องที่แก้ต่างให้กันไปมานั้นเป็นเหตุให้ฮองเฮาทรงกริ้วขึ้นมาในทันที หลี่ซื่อน่าเสียดายที่หลี่กุ้ยเฟยปกป้องเจ้าถึงเพียงนี้แต่เจ้ากลับคิดที่จะลอบทำร้ายนางอีกทั้งยังคิดใช้โอกาสนี้ใส่ร้ายคุณหนูอันเจ้านี่ช่างมีจิตใจที่โหดเหี้ยมเสียงจริงคิดจะฆ่าน้องสาวตัวเองเพื่อใส่ร้ายลูกเลี้ยงช่างเป็นแผนการที่แยบยลเสียจริงฮองเฮาตรัสจบก็จ้องมองนางด้วยสายพระเนตรที่เต็มไปด้วยโทสะ หลี่ซื่อได้แต่อ้าปากค้างในสมองกำลังคิดหาวิธีตอบโต้เป็นพลวัน ฮองเฮาเพคะได้โปรดอย่าทรงกริ้วเพคะ หลี่ซื่อคุกเข่าลงไปกับพื้นร่างกายสั่นเทา หม่อมฉันมิได้ตั้งใจจะผลักน้องหญิงตกน้ำภายในใจเกิดความหวาดกลัวอย่างมาก จึงได้โยนความผิดให้แก่คุณหนูใหญ่หม่อมฉันมิได้ตั้งใจจะใส่ร้ายคุณหนูใหญ่จริงๆนะเพคะขอฮองเฮาได้โปรดอภัยให้หม่อมฉันด้วยเพคะ เมื่อหลี่ซื่อคิดตรีตรองอย่างถี่ถ้วนแล้วก็ได้แต่นึกกับตนเองภายในใจว่ามิว่าเยี่ยงไรเรื่องนี้จะดึงน้องสาวของตัวเองเข้ามายุ่งด้วยมิได้เป็นอันขาด เมื่อคิดได้เยี่ยงนั้นนางก็รีบปรับสีหน้าทำทีสำนึกผิด นางที่เป็นฮูหยินที่มีอำนาจดูแลจวนโหได้คุกเข่าต่อหน้าฮองเฮาเพื่อเป็นการบีบให้ฮองเฮาเห็นแก่หน้าจวนโหและอภัยให้แก่นาง เมื่อฮองเฮาทอดพระเนตรถึงการกระทำของนางแล้วนั้นเหตุใดตนจะมิรู้ถึงแผนการเหล่านี้ของฮูหยินรองแห่งจวนโหผู้นี้กัน นางคิดหรือว่าแผนการเพียงแค่นี้ตนจะมองมิออก เมื่อคิดได้เช่นนั้นพลันมุมปากของพระนางก็ยกยิ้มขึ้นอย่างมีความในแฝงอยู่แล้วตรัสออกมาว่านี่เป็นเรื่องระหว่างเจ้ากับหลี่กุ้ยเฟยงั้นข้าจะปล่อยให้หลี่กุ้ยเฟยเป็นคนจัดการเองก็แล้วกันดูสิว่านางจะปล่อยเจ้าไปหรือไม่ หลี่ซื่อที่ได้ฟังเช่นนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมากช่างแตกต่างกับใบหน้าของหลี่กุ้ยเฟยที่กลับดูมิสู้ดีนักขึ้นมาทันทีและพลันบังเกิดความกังวลขึ้นมาในใจมิว่านางจะทำเยี่ยงไรในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ามิส่งผลดีต่อนางเอาเสียเลย หากนางลงโทษพี่หญิงไป พี่หญิงจักต้องห่างเหินจากนางเป็นแน่แต่หากนางมิสั่งลงโทษแล้วอยู่ในวังนี้ต่อไปจะเหลือศักดิ์ศรีอันใดกันฮองเฮาทอดพระเนตรเห็นสีหน้าลำบากใจของหลี่กุ้ยเฟยก็ทรงแย้มพระสวนด้วยความเบิกบาน ส่วนคุณหนูอันวันนี้ทำให้เจ้าต้องตกใจแล้วข้าขอมอบกำไลสมปรารถนาชิ้นนี้ให้เจ้าถือเป็นน้ำใจเล็กน้อยจากข้าก็แล้วกันนะ หลังจากตรัสจบพระนางทรงถอดกำไลหยกมันแพะที่มีสีขาวนวลออกจากข้อพระหัตถ์แล้ววางลงบนฝ่ามือของอันหลิงเกอร์อันหลิงเกอร์ที่กำลังตั้งท่าจะปฏิเสธกลับถูกฮองเฮากล่าวตัดหน้าก่อน เจ้าถูกใส่ร้ายขณะอยู่ในวังหลังถึงเพียงนี้แต่ข้าทำได้เพียงให้เจ้าพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองถือว่านี่คือการชดเชยจากข้าขอคุณหนูได้โปรดรับไว้เถิด อันหลิงเกอจึงทำได้เพียงรับเอาไว้ฮองเฮาที่เห็นนางรู้ความถึงเพียงนี้แววตาจึงเต็มไปด้วยความพึงพอใจและชื่นชม ตอนนี้ก็มากเย็นแล้วจางโมโม่วันนี้คุณหนูอันคงตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นมิน้อยเจ้าจงไปส่งนางออกจากวังที จางโมโม่รับคำสั่งเสร็จอันหลิงเกอร์จึงถวายพระพรและกล่าวทูลลาฮองเฮาจากนั้นก็เดินตามจางโมโม่ออกไป คลานไปคลานไปถ้าเจ้าคลานไปข้าจะมิแกล้งเจ้าอีก เสียงเด็กผู้ชายดังขึ้นมาจากทางไกลเป็นเหตุให้อันหลิงเกอต้องขมวดคิ้วขึ้น จางโมโม่เกิดอันใดขึ้นเยี่ยงนั้นหรือ อันหลิงเกอหยุดฝีเท้าลงมองไปทางตำหนักที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง จางโมโม่จึงตอบด้วยท่าทางนอบน้อม เรียนคุณหนูอันเจ้ากะ ตรงนั้นคือตำหนักของอี้เฟยเมื่อครู่คงจะเป็นเสียงองค์ชายเก้ากำลังเล่นอยู่เจ้ากะ องค์ชายเก้าเยี่ยงนั้นหรือ เมื่อได้ฟังเยี่ยงนั้นก็ได้นึกถึงใบหน้าของน้องชายตนเองขึ้นมาพร้อมกับพึมพำกล่าวกับตนเองเสียงเบาว่าจุนเอ๋อเป็นสหายร่วมเรียนขององค์ชายเก้ามิใช่หรือ เมื่อนึกถึงมือน้อยๆขาวๆอ้วนๆที่มักจะโบกไปมาคนที่มักจะเรียกหาพี่สาวของตนอยู่เสมอซึ่งถูกฮ่องเต้รับเข้าวังตั้งแต่อายุได้เพียงแปดปีจากนั้นนางก็มิได้พบหน้าอีกเลย เมื่อคิดได้เช่นนั้นอันหลิงเกอจึงหยุดเดิน จางโมโม่ข้ามีบางอย่างที่ต้องไปทำท่านกลับไปเรียนฮองเฮาก่อนเถิด เมื่อกล่าวจบนางก็เดินตรงไปทางตำหนักอี้เฟยในทันทีเมื่อมาถึงก็มองเห็นเงาคนสองคนที่อยู่นอกตำหนักจากทางไกล อันหลิงเกิดมิได้ที่จะเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น นางจึงได้เห็นเด็กชายอายุประมาณ เจ็ดถึงแปด ขวบสวมใส่เสื้อผ้าหรูหราเงยใบหน้าเล็กน้อยที่เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งขึ้นขณะนี้เขาได้ชี้ไปที่หว่างขาของตัวเองแล้วกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงหยิ่งยโสว่าถ้าเจ้าคลานลอดไปวันนี้ข้าก็จะมิแกล้งเจ้า อันหลิงจุนปีนี้มีอายุเพียงสิบขวบแต่บนใบหน้ากลับมิมีความไร้เดียงสาอย่างเด็กทั่วไปอีกแล้วเขากำหมัดแน่นเงยหน้าขึ้นอย่างดื้อรั้นแต่มิได้ส่งเสียงอันใดออกมา องค์ชายเก้าเห็นเยี่ยงนั้นก็ยิ่งรู้สึกโมโห เจ้าไพร่ชั้นต่ำกล้ามิฟังคำสั่งของข้าเยี่ยงนั้นหรือ จากนั้นเขาก็ถีบไปที่ร่างของอันหลิงจุนจนอีกฝ่ายถอยหลังไปหนึ่งก้าว ข้ามิใช่ไพร่ชั้นต่ำข้าเป็นคุณชายแห่งจวนโห ถุยแม่ของข้าบอกว่าเจ้าเป็นแค่ตัวประกันของจวนโหหากเสด็จพ่อมิพอใจก็สามารถฆ่าเจ้าได้ในทันที องค์ชายเก้ากล่าวจบก็ยกเท้าขึ้นอีกอย่างขุ่นเคืองหวังที่จะถีบอันหลิงจุนไปอีกครา ไพร่สารเลวกล้าตะโกนใส่หน้าข้าเยี่ยงนั้นหรือ หยุดนะ อันหลิงเกอรีบวิ่งเข้าไปดวงตาดำขลับมองออกไปทางองค์ชายเก้าอย่างโกรธเคือง เป็นถึงองค์ชายได้รับการสั่งสอนมาเช่นนี้เยี่ยงนั้นหรือถ้าเช่นนั้นหม่อมฉันคงต้องไปทูลฮองเฮาให้ทรงทราบเสียหน่อยว่าควรส่งท่านไปให้พระนางอบรม ส่งตนไปหาฮองเฮา เมื่อได้ฟังอันหลิงเกอกล่าวออกมาองค์ชายเก้าก็เริ่มตัวสั่นรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาในทันทีแต่ยังคงกล่าวต่อว่าเจ้าเป็นใครกันกล้าดีเยี่ยงไรมายุ่งเรื่องของข้า หม่อมฉันมีนามว่าอันหลิงเกอเพคะ เมื่อนางกล่าวชื่อของตนเองออกไปแววตาของอันหลิงจุนก็เป็นประกายขึ้น พี่หญิงพี่หญิงมาหาข้าแล้ว ส่วนองค์ชายเก้าที่ได้ฟังชื่อของอันหลิงเกอก็โต้กลับทันควัน เจ้าเป็นพี่สาวของเจ้าไพร่ชั้นต่ำนี้เยี่ยงนั้นหรือ ไพร่ชั้นต่ำเยี่ยงนั้นหรือ เมื่อได้รับฟังดวงตาสีดำสนิทของอันหลิงเกอก็เข้มขึ้นทันทีราวกับมีคลื่นพายุกำลังโหมกระหน่ำภายในมหาสมุทรที่จะฝังคนเอาไว้ใต้ท้องทะเลที่ลึกจนมิมีใครพบเจอ องค์ชายเก้าเมื่อเห็นสายตาเช่นนั้นที่จ้องมองมาที่ตนก็ตกตะลึงงันไปจนถึงกับพูดติดอ่าง เจ้าเจ้าจะทำอันใด ไพร่ชั้นต่ำเยี่ยงนั้นหรือ อันหลิงเกอแสยยิ้ม องค์ชายเก้ามีฐานะสูงศักดิ์แต่กลับกล้าเรียกคุณชายแห่งจวนโหว่าไพร่ชั้นต่ำเยี่ยงนั้นหรือเกรงว่าเรื่องนี้แม้แต่ฝ่าบาทก็คงจะมิกล้าตรัสออกมามิทราบว่าองค์ชายเก้าทรงคิดอันใดอยู่เพคะ